สบายดีพี่น้องหลังจากผูกแขนอันหังมีให้เจสแดกแล้วเราก็จะมากินข้าวพี่น้องเอ้ยบัดนี้
คนปิดบ่
เพิ่นแขกกำลังกินข้าว
ใครอยู่ปิด
ทางลังไม้น่ะกินเด้อพี่น้องเอ้ย ทางลังไม้น่ะกิน โอ้เสี่ยวข้อยก็สิกินคือกันละบัดนี้
ว่าสิเมื่อยังค่ะ
บางหลายอยู่เนาะเขา โอ้ยคือตาหวานแท้เลย แขกกินข้าวพี่น้องเอ้ยผู้มาผู้เมื่อ ให้หลอกให้โลมีเบิด ไปไหม นี่อีร้อยอยากได้นี่เอารถนี่ ใช้จองน้ำจะดิ นี่ก็อีร้อยอยากเอานี่เอา ให้อีน้อยมาเลยนี่ นี่ เอาในใส่แล้ว เอา
นี่ได้ละ เนื้อได้ละสุก
เสี่ยวเฮาพี่น้องเอ้ย
ก็ได้สุกนะ
กินข้าว
ตัวน่าไว้อย่างนั้น
ก็จะเอาใหม่
บ่แล้วมาให้เจ้าแล้ว
มาได้ก็เด็ก
ของกินน่ะมีน้ำหมูน้ำตก
ไปสิไปเปลี่ยนนะตัวนั้น
นี่ของบ่าวตัวนี้
โอ้ยกินเลยตัวนี้ไปเปลี่ยนก็เจ้า
หัวละปลาหมกปลา แกงเป็ดแกงไก่ กินไปแล้วหยกหนึ่งจนสิอิ่มพี่น้องเอ้ย
แล้วมันน่าจะอะไรจะบอก
พอจะลาได้สิ
ยัง
มาบ้างถ่าย
ถ่ายก็ถ่ายอยู่เนาะ
ไม่ใช่เลยพอปลาไก่นะ
เห็นเลย มันเมื่อแล้วบ่
เป็นละปลาสื่อแล้ว
อิ่มกันเบิดเลย
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีสุขุสุคนสบายดีสู่หมองสุบอนพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวแล้วเลยพี่น้องเอ้ย พอไม่นี่กินแล้วพี่น้องเนาะกินบางแน่ เอาพี่น้องเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ โดยสบายดีไหมน้องดำ น้องยิ้มบ่ได้มานำ ป๊าดแท้ๆ สบายดีเด้อพี่น้อง แขกเพิ่นรับประทานอาหารพี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะ โดย จักมีแนวไหนแน่บ่แม่น้องดำ แนวกินนะโดย อาหารเพิ่นมีหยังแน่บ่เพิ่งเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเชิญนั่งเด้อเจ้เด้อ มีลาบเป็ด
เฮามาแล้วค่ะยังมีอยู่บ่
น้ำตกหมู แบบนึงเด้อ พี่น้องเบิ่งเปิดตากล้องให้เจ้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ตึง มาเด้อพี่น้องเอ้ย กิน ข้าวน้ำกันเนาะรับประทานอาหารเช้าพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย <laughs> มีทั้งลาบเป็ดลาบไก่ แล้วก็ลาบปลาพี่น้องเนาะ ลาบปลานิล มีแต่เมนู โซกเมนูลาบเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายสบายดีทั้งสอง เจ้เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ปอมินี่ โดย แต่กล้องให้เพิ่นพี่น้องเนาะ กินข้าวเช้ารับประทานอาหาร เช้าน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำตกหมูลาบหมู ลาบเป็ด ลาบไก่ โอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องเอ้ย อ่ะยาวพี่น้องบ้านเนี่ย <laughs> บ่ได้ถ่ายดอกบ่ โดยพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้า
เมนูมีลาบปลา
แซ่บอยู่บ่เจ้ <laughs> โดย แซ่บเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
งานบ่พอเอิ้นเอาละเด้อ
โดย สาวนางก็มาพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เรือนะ
บ่ได้เรือ
บ่เรือป่ะปะ
อีหยังบ่เรือน่ะ
คนโสดเพิ่นว่ามันสิเรือ คนโสดเด้อพี่น้องทางหน้า
นี่ไดโอ้พร้อมเปิดใจบ่เนี่ย
เปิดตลอด
<laughs> พร้อมเปิดใจแล้วเดี๋ยวเสียนชวนลุงไปเปิดใจ <laughs> พี่น้องเอ้ย สาวโสดบ้านแม่น้องดำพร้อมเปิดใจว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะกินข้าวบ่แล้วแท้ๆกินข้าวบ่อิ่มแท้ๆพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้งามๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮะ
เด็กน้อยแข่ง
เด็กน้อยแข้ง
บ่ไว้เด็กน้อย
บ่ไหวเด็กน้อย
ฮะ อิหยังบ่ไหวนะ
น้อยดังกลัว
เออโอ้ยบ่ว่าแล้วเนาะก็คือดอกไม้นี่แหละป้าเอ้ยดอกไม้ยังหนุ่มยังน้อยก็งามเนาะ
เขาจะเป็นมะพร้าวได้มัน
<laughs> เออเป็นหมักพร้าววะเจ๊ <laughs> เจ๊เพิ่นว่าเขาเป็นหมักพร้าวเพิ่นว่าเพิ่นบ่เป็นได้ดอกไม้พี่น้องเอ้ย ต้องเป็นหมักพร้าวเพิ่นว่ายิ่งแก่ยิ่งมัน
ไก่เด็กน้อยละเด้อว่ะ
โดย
ดังไรว่ะ
โดย
อยู่ใกล้กันบ่ ฮะ อยู่ใกล้กันบ่
ไก่อยู่
เออ
<laughs> เป็นยอ
ดังแบบนั้นก็บ่อยากปานใดเนาะป้าเนาะ <laughs>
เด็กน้อยก็มีผู้บ่าวหลายเด้
โดย เจ๊กับ36บ่เจ๊โดยเฮาก็หังก็ฮู้เด้พี่น้องว่าเจ๊เป็นอายุ36
ปานนั้น
คิดว่า40ปี
บ่คิดว่าอันยังน้อยกว่าหันโดย
ปานผู้สาวอัน18 ปีบ่
โดย บ่แล้วพอ18คูณ2
เออ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ เกิดเป็นผู้หญิงต้องรักสวยรักงามเพิ่นว่าเนาะ FC ก็คอมเมนต์มาอยู่ต้องแต่งตัวแน่เพิ่นว่า
เป็นลูกจักคนแล้วมันน่ะผู้เดียวนี่เด้
ได้ลูกผู้เดียว
ลูกเขาเป็นบ่าวแล้ว
โดย โดย เอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ ผู้เล่นมักเสี่ยงดวงก็มีพี่น้องเอ้ยทางหลังนะ ผู้ได้มักเสี่ยงดวงก็รับประทานอาหารแล้วก็ไปเสี่ยง เจ้บ่ไปเสี่ยงดวงบ่เจ้
บ่เคยจะเทื่อนะ
เออบ่เคยเนาะ <laughs> เลยว่าหยอกเจ้พี่น้องเอ้ย บ่เคยเสี่ยงเพิ่นว่าโดยดีแล้วเจ้เอ้ย อ๋อ คันติดเดี๋ยวมันสิออกยาก
กะติมันเป็นหมักตังเมเด้อเนาะ
โดยแบบมักตังมีได้แหละออกบ่ได้เลยแหละ ติดเอ็ดแปดเลยแหละเงินกับบ่ค้างทงแท้ เขาก็เคยเล่นอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็บ่ถึงขั้นว่าติดดอก เล่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็ยา หลายคนเนาะผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็ ขึ้นบ้านแต่เช้าสุเฮามาแต่เช้าก็ยังบ่ทันได้เจ๊ เพิ่นขึ้นแต่เช้า โดยตี 5:30ได้ยินว่า เพราะว่าอันพอพามเพิ่นน่ะมีเวียกไป
มันมีคนขึ้นเฮือนหลายคนเนาะ
โดยหลายบ่องหลายหม่องหลายบอนนะ ก็เลยเพิ่นก็มีแต่เจ้าของเพิ่นแน่แล้วก็เอื้อยน้องใกล้ชิดเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ไปทางไหนอีกพ่อใหญ่ ไปทางไหนอีกเนาะ สบายด
ไว้บนีเขาขอบ่าวขอสาวอีก
อ้าวเนาะโดยเดือน4ออกมาแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ติดต่ออยู่ว่ะ
โอ้ยโดยสบายดีพ่อใหญ่เมื่อละ
เมื่อแล้วไม่ใหญ่ก็ดี เมื่อแล้ว
กินข้าวอิ่มแล้วบ่พ่อใหญ่
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
โดย เดือน4ออกมาแล้วบ่จักงานแต่งงานผูกคอต่อแขนแล้วพี่น้องเอ้ย
สะออนเนาะ
โดย
สะออนแล้วได้
สะอ่อนแล้วนะพี่น้องเอ้ย <laughs> สาวโสดเริ่มสะอ่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าก็ฟ้าวเด้อ
สะออนแหละได้บานโตบ่มีคือหมู่สะออนแหละ
โดย
โสดแท้โสดโดนแล้ว
โสดหลายปีแล้วอ้าวพี่น้องเอ้ย
เฮาได้หลายคน
โดย
โอ้ยบ่สมเพิ่นดอก
ช่อง สาวเจ้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยคันสนใจก็ติดต่อมา เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอันเจ้เพิ่นไปเปิดใจให้พี่น้องเอ้ย อีร้อยเสือน้องแข็งทางนี้โอ้ยเพิ่น
อายุ36 ปีจักซื้อหยัง
<laughs> บ่กล้าบอกชื่อครับ
บ่กล้าบอก สมุย
โดย
ป้าปลาไหลบอก
โดยโดยโดย
ใบเพิ่นนี่ดิ
โอ้ย
จำเพิ่นบ่ได้เนาะ
โดย
จักแต่เขาบ่ใบ เฮาบ่ได้ค่อยไปทางใดดอก ได้จักนาทีแล้วของเฮา
ของเจ้านะเจ็ด
โอเคเลยนะ
โดย พี่น้องเอ้ยทางนะ เสียงดวงเสียงไทยเพิ่นว่าเนาะ เขากินน้ำแล้ว โอ้ เนาะพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยทางนี้แผนกแม่ครัว โอ้ยคน โดยสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี